มหาเศรษฐีใจบุญในสมัยพุทธกาลผู้ตั้งโรงทานแจกข้าวปลาอาหาร ช่วยเหลือผู้ยากไร้อยู่เสมอ และด้วยจิตศรัทธาถวายทรัพย์มากมายเป็นประโยชน์ให้แก่พระพุทธศาสนา แม้มีเหตุให้ยากจนลง ก็ยังถวายทานตามกำลัง สุดท้ายเทวดากลับมาช่วยบันดาลให้ทรัพย์กลับมาเช่นเดิม เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปติดตามได้ในอนาถบิณฑิกะเศรษฐี อุบาสกผู้เลิศกว่าผู้อื่นในการถวายทานค่ะ สมัยพุทธกาลในแคว้นโกศล กรุงสาวัตถี มีชายผู้หนึ่งซึ่งเกิดในตระกูลเศรษฐีที่ประกอบกิจการค้าขาย และเมื่อเจริญวัยขึ้น ก็สืบทอดตำแหน่งเศรษฐีต่อจากบิดาผู้ล่วงลับไป เขาผู้นั้นนามว่าสุทัตตะเศรษฐี ด้วยอุปนิสัยของสุทัตตะเศรษฐีเป็นผู้ใจบุญ ชอบสงเคราะห์ผู้อื่น และตั้งโรงทานแจกข้าวปลาอาหารช่วยเหลือผู้ยากไร้ด้วยตนเอง คนทั้งหลายจึงเรียกสุทัตตะเศรษฐีว่า อนาถบิณฑิกะเศรษฐี หมายถึงผู้ให้ก้อนข้าวแก่คนไร้ที่พึ่ง หรือคนอนาถาค่ะ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีมีภรรยาคือ นางบุญลัคนะเทวี ทั้งสองมีบุตรธิดา4 คน คือ นายกาละ นางมหาสุภัทธา นางจูลสุภัทธา และสุมนาเทวี ในวันหนึ่ง อนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้นำขบวนเกวียนบรรทุกสินค้าถึง 500 เล่มเกวียน ออกเดินทางจากกรุงสาวัตถีไปค้าขายยังกรุงราชคฤห์แคว้นมคธเช่นเคย เมื่อเวลาอนาถบิณฑิกะเศรษฐีไปค้าขายที่กรุงราชคฤห์ก็จะแวะพักที่เรือนของราชคหกะเศรษฐีผู้มีศักดิ์เป็นพี่ชายของภรรยาเสมอ ครั้งนี้อนาถบิณฑิกะเศรษฐีสังเกตว่าผู้คนในบ้านกำลังจัดเตรียมสถานที่และข้าวปลาอาหารเป็นการใหญ่ จึงถามราชคหกะเศรษฐีว่าท่านจะมีงานมงคลหรืองานใหญ่อันใดหรือพระเจ้าพิมพิสารจะเสด็จมาหรือประการใดถึงจัดเตรียมงานอันใหญ่โต ราชคหกะเศรษฐีจึงตอบว่าในวันพรุ่งนี้พอดีข้าพเจ้าได้อาราธนานิมนต์องค์พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยเหล่าภิกษุมารับภัตตาหารจึงต้องจัดเตรียมการเป็นอย่างดี อนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้ฟังก็อุทานด้วยความประหลาดใจว่าท่านกล่าวว่าพระพุทธเจ้าหรือถึง3 ครั้ง ราชคหกะเศรษฐีก็ตอบเช่นเดิมทั้ง3 ครั้งว่าถูกแล้วข้าพเจ้ากล่าวถึงพระพุทธเจ้าณเวลานั้นถึงแม้อนาถบิณฑิกะเศรษฐีนับถือในพวกปริพาชกอยู่แต่เมื่อได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้าจากราชคหกะเศรษฐีจึงรู้สึกปิติยินดียิ่งนักเพราะได้สั่งสมบุญในพระพุทธศาสนามาแต่กาลก่อนจึงได้รีบถามไปว่าข้าพเจ้าจะสามารถเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในเวลานี้ได้เลยหรือไม่ ราชคหกะเศรษฐีจึงรีบกล่าวว่า ในเวลานี้ยังไม่เหมาะนัก เอาไว้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ในเวลาพรุ่งนี้จะดีกว่า เพราะท่านประทับอยู่ที่ป่าสีตะวันไม่ไกลจากที่นี่แล้ว ท่านจงอดใจรอก่อนเถิด ในคืนนั้น อนาถบิณฑิกะเศรษฐีที่รู้สึกรอคอยและปรารถนาจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พยายามข่มตานอนให้หลับสนิท แต่ก็ไม่สามารถหลับลงได้ กระสับกระส่ายไปมา ได้มองไปที่หน้าต่างภายนอก เห็นมีแสงสว่าง จึงคิดว่ารุ่งเช้าแล้ว จึงลุกออกจากที่นอน เดินออกจากเรือนไปยังประตูเมือง มุ่งหน้าไปทางป่าสีตะวันที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ โดยจิตใจหมายอยากจะเข้าเฝ้าได้เร็วที่สุด แต่แท้จริงแล้ว ขณะนั้นยังไม่รุ่งสาง แต่เป็นอำนาจของศิวกยักษ์ผู้รักษาประตูเมือง สำแดงฤทธิ์ให้เห็นว่าสว่าง และช่วยเปิดประตูเมืองให้อนาถบิณฑิกะเศรษฐีออกไปได้โดยสะดวก เมื่อพ้นประตูเมือง แสงสว่างโดยรอบก็มืดลงฉับพลัน แสดงให้เห็นว่าเป็นเวลากลางคืนเช่นเดิม ทำให้ท่านเศรษฐีตกใจ แต่ก็มีเสียงเตือนจากศิวกะยักษ์ว่า เชิญก้าวไปข้างหน้าเถิด การก้าวไปของท่านเป็นสิ่งประเสริฐ อย่าได้ถอยกลับ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีจึงเดินหน้าต่อไปยังป่าสีตะวัน แม้จะเป็นยามค่ำคืน โดยภาวนาคำว่าพระพุทธเจ้าไว้ในจิตใจ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงรับทราบโดยเจโตปริยญาณว่า อนาถบิณฑิกะเศรษฐีจะบรรลุธรรมระดับโสดาบัน และเป็นกำลังสำคัญในพระพุทธศาสนา บำรุงพระพุทธองค์ และเหล่าภิกษุสาวกในการข้างหน้า จึงเสด็จออกจากพระคันธกุฎีมาเดินจงกรมในลานกว้าง เมื่อทอดพระเนตรเห็นอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเดินมุ่งตรงมา จึงเปล่งพระสุรเสียงว่า มาเถิดสุทัตตะ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้ยินพระพุทธองค์ตรัสเรียกชื่อตนได้ถูกต้อง โดยที่ไม่ได้พบกันมาก่อน ก็บังเกิดความปิติคุกเข่าพนมมือแทบพระบาท กราบทูลถามว่า พระองค์ทรงประทับอยู่สำราญหรือพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ทรงตรัสตอบไปว่า พราหมณ์ผู้ดับทุกข์ได้แล้ว ย่อมเป็นสุขอยู่ทุกเวลา ผู้ใดไม่ติดในกาม มีใจเย็น ไม่มีอุปธิ ตัดความเกี่ยวข้องทุกอย่างได้แล้ว บรรเทาความกระวนกระวายในใจ ถึงความสงบแห่งจิต เป็นผู้สงบระงับแล้ว ย่อมอยู่เป็นสุข พระพุทธเจ้าทรงตรัสอนุปุพพพิกถาแก่อนาบิณฑิกะเศรษฐี คือบรรยายถึงทาน ศีล สวรรค์ อาทีนวะ ความต่ำทราม ความเศร้าหมองของกามทั้งหลาย แล้วทรงประกาศอานิสงส์ในการออกจากกาม เมื่อท่านเศรษฐีมีจิตอ่อน ปราศจากนิวรณ์แล้ว มีจิตเลื่อมใสแล้ว จึงทรงแสดงอริยสัจสี่ อนาถบิณฑิกะเศรษฐี เกิดดวงตาเห็นธรรม บรรลุโสดาบัน และขอถึงผู้มีพระภาคเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ และนิมนต์พระพุทธเจ้า พร้อมด้วยภิกษุ รับภัตตาหารของตนในวันรุ่งขึ้น พระพุทธองค์ทรงรับด้วยอาการดุษฎี จากนั้นอนาถบิณฑิกะเศรษฐีจึงเดินทางกลับที่พัก เมื่อราชคหกะเศรษฐีทราบว่าอนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้ทูลอาราธนานิมนต์พระพุทธเจ้าและภิกษุถึง500รูปมารับภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น ก็ยินดีที่ให้อนาถบิณฑิกะเศรษฐีหยิบยืมเงินทองในการจัดเตรียมภัตตาหารและสถานที่ แต่อนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็กล่าวขอบคุณในน้ำใจ และบอกว่าตนเองมีทรัพย์เพียงพอ แต่อยากจะขอใช้สถานที่เท่านั้น เมื่อพระเจ้าพิมพิสารทรงทราบก็มีพระทัยที่อยากจะช่วยเหลือให้ท่านเศรษฐีเข้าเฝ้า และตรัสอนุญาตให้หยิบยืมทรัพย์ของพระองค์ไปเตรียมการได้ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีกล่าวขอบพระทัยด้วยความซาบซึ้งที่ทรงมีพระเมตตา และทูลว่าข้าพระองค์จะจัดเตรียมการตามทรัพย์ที่มีเพียงพอด้วยตนเองอย่างเต็มที่ วันรุ่งขึ้น อนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้ถวายภัตตาหารพระพุทธเจ้าและเหล่าภิกษุสาวกทั้ง500ตามความตั้งใจ จากนั้นท่านเศรษฐีได้กราบทูลอาราธนาพระพุทธองค์ให้อยู่จำพรรษาณกรุงสาวัตถี บ้านเกิดของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี พระพุทธองค์ทรงรับคำอาราธนาด้วยทรงตรัสว่าสมณะย่อมยินดีในเสนาสนะอันสงัด อนาถบิณฑิกะเศรษฐีหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจก็ได้เดินทางกลับกรุงสาวัตถี ซึ่งมีระยะทาง 45 โยชน์ได้ป่าวประกาศถึงประชาชนตามเส้นทางให้มาร่วมบุญตามกำลัง เพื่อสร้างศาลารายทางตามเส้นทางกลับกรุงสาวัตถี เป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าและเหล่าภิกษุ ระยะทางโยชน์ละหนึ่งหลัง ผู้คนต่างหลั่งไหลมาร่วมบุญทั้งกำลังแรงแผ้วถางทางและก่อสร้าง รวมถึงร่วมกำลังเงินตามกำลังของตน เมื่อสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านเศรษฐีก็สำรวจหาที่ดินเพื่อสร้างวัด แล้วได้พบที่ดินผืนหนึ่งขนาดกว้างและมีความเงียบสงบเหมาะแก่การเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าและบำเพ็ญภาวนาของเหล่าภิกษุที่นั่นเป็นเขตอุทยานของเจ้าเชษฐราชกุมาร พระโอรสของพระเจ้าปเสนทิโกศล จึงไปเฝ้าเจ้าเชษฐราชกุมารและทูลว่าจะขอซื้อที่ดินผืนนั้น แต่เจ้าชายไม่ได้มีความคิดที่จะขาย จึงบอกกับท่านเศรษฐีไป แต่อนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ไม่ยอมละความพยายามง่ายๆ เจ้าเชษฐราชกุมารจึงทรงตรัสรำคาญด้วยการตรัสว่าเราไม่ขายนอกจากท่านจะนำเงินกหาปณะมาวางปูจนเต็มพื้นที่ ที่เจ้าชายตรัสเช่นนี้ก็เพื่อให้อนาถบิณฑิกะเศรษฐีเกิดความท้อถอยไม่พยายามเซ้าซี้พระองค์อีก แต่ท่านเศรษฐีกลับตอบไปว่าตกลงว่าพระองค์ทรงตีราคาแล้ว จากนั้นจึงทูลลากลับไป รุ่งขึ้น เจ้าเชษราชกุมารก็ต้องตกพระทัยเมื่อพบว่าอนาถบิณฑิกเศรษฐีกำลังให้คนงานนำเงินกหาปณะมาปูลาดให้เต็มตัวบริเวณ จึงทรงยอมแพ้และกล่าวกับอนาถบิณฑิกเศรษฐีว่าไม่ต้องนำเงินมาปูลาดอีกต่อไป แต่ขอให้พระองค์ได้มีส่วนร่วมในการสร้างวัดด้วยการช่วยสร้างซุ้มประตูในครั้งนี้ ท่านเศรษฐีจึงร่วมอนุโมทนา และเมื่อการซื้อที่ดินเสร็จสิ้น การสร้างวัดก็ได้ดำเนินการขึ้น ไม่นานนัก วัดก็สร้างขึ้นเสร็จดั่งเนรมิต อนาถบิณฑิกเศรษฐีได้ตั้งชื่อวัดแห่งนี้ว่า พระเชตวันมหาวิหาร โดยนำชื่อของเจ้าเชตราชกุมารมาเป็นชื่อวัดเพื่อเป็นอนุสรณ์ โดยอนาถบิณฑิกเศรษฐีได้ใช้จ่ายทรัพย์ในการซื้อที่ดิน ดำเนินการสร้างวัด และศาลารายทางไปทั้งสิ้นถึง 54 โกฏ จากนั้นได้ส่งคนไปทูลอาราธนาพระพุทธองค์ และเหล่าภิกษุมาประทับยังพระเชตวันมหาวิหาร พระพุทธองค์ทรงเสด็จพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์จากกรุงราชคฤห์มายังกรุงสาวัตถี ตามเส้นทางที่อนาถบิณฑิกเศรษฐีสร้างศาลารายทางไว้ โดยเสด็จพุทธดำเนินวันละ1 โยชน์ใช้เวลาดำเนินถึงกรุงสาวัตถีทั้งสิ้น 45 วัน เมื่อพระพุทธองค์เสด็จมาถึง อนาถบิณฑิกเศรษฐีได้กราบทูลให้พระองค์และเหล่าภิกษุจำพรรษาในพระเชตวันมหาวิหาร แล้วท่านเศรษฐีก็กราบทูลถามว่า ข้าพระพุทธเจ้าจะปฏิบัติอย่างไรในพระเชตวันมหาวิหารพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า ท่านจงถวายวิหารนี้แก่ภิกษุผู้มาจากทั้งสี่ทิศเถิด อนาถบิณฑิกเศรษฐีจึงถวายพระเชตวันมหาวิหารให้แก่เหล่าภิกษุตามรับสั่ง พระพุทธองค์ทรงตรัสอนุโมทนา ในทุกวันที่เรือนของอนาถบิณฑิกเศรษฐีจัดให้มีการถวายสลากภัตกับภิกษุวันละ500 ลูก เพิ่มอีก500 รูปในทุก15 วัน สลากข้าวยาคูวันละ500 รูป และเพิ่มอีก500 รูปในทุก15 วัน นอกจากนั้นยังถวายอาหารประจำวันละ500 รูป ถวายแด่ภิกษุต่างถิ่นวันละ500 รูป ภิกษุอาพาธและภิกษุผู้พยาบาลภิกษุอาพาธอีกอย่างละ500 รูป และต้องจัดอาสนะสำหรับภิกษุที่มาฉันประจำในเรือนอีก500 ที่ทุกวัน โดยนอกจากท่านเศรษฐีจะเป็นผู้ควบคุมการจัดเตรียมแล้ว ภรรยาและบุตรธิดาของท่านยังแบ่งหน้าที่กันดูแลถวายทานให้เรียบร้อยในทุกวัน อนาถบิณฑิกเศรษฐีสละทรัพย์เพื่อพระพุทธศาสนาจำนวนมาก พระพุทธเจ้าจึงยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะผู้เลิศกว่าอุบาสกทั้งหลายในฝ่ายการถวายทาน แต่ในกาลต่อมาทรัพย์ทั้งหลายเป็นสิ่งไม่เที่ยง เมื่อท่านเศรษฐีทำทานเป็นอันมาก ทรัพย์ย่อมลดลงไป และเหตุการณ์ที่มาซ้ำเติม เหล่าคนงานมารายงานว่าพวกเหล่าพ่อค้าที่ได้กู้ยืมเงินจากท่านเศรษฐีไปจำนวน 18 โกฏ เกิดบิดพริ้วไม่ยอมใช้คืน เมื่อทวงถามกลับทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้วางเฉยเสีย และซ้ำร้าย ทรัพย์ของตระกูลที่ฝังไว้ข้างแม่น้ำถูกน้ำเซาะตลิ่งจมหายไปทั้งสิ้น แม้ทรัพย์จะหมดลงไปมากจนเกือบหมด แต่อนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ยังคงคิดที่จะทำทานต่อไป เพียงแต่ไม่ได้ใช้อาหารอันปราณีตเช่นเดิม แต่เป็นข้าวป่นกับน้ำผักดองแทน เมื่อท่านเศรษฐีได้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ก็ทรงตรัสถามว่า ท่านเศรษฐียังให้ทานเป็นประจำอยู่หรือ อนาถบิณฑิกเศรษฐีตอบว่า ข้าพระองค์ยังให้ทานอยู่ แต่ของที่ใช้ไม่ได้เป็นของปราณีตเช่นเดิมพระเจ้าข้า พระพุทธองค์จึงทรงตรัสว่า ท่านอย่าคิดว่าเราถวายทานเศร้าหมอง โดยว่าเมื่อจิตประณีตแล้ว ทานที่บุคคลถวายแด่พระอรหันต์ทั้งหลาย มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ชื่อว่าเศร้าหมองย่อมไม่มี เรือนของอนาถบิณฑิกเศรษฐีมี7ชั้นและ7ซุ้มประตู โดยเทวดาองค์หนึ่งมีนิสัยพาลสถิตอยู่ประจำซุ้มประตูที่4 เกิดไม่พอใจ เพราะเมื่อพระพุทธองค์และพระสาวกทั้งหลายเข้าไปสู่เรือน ด้วยเดชานุภาพของพระพุทธองค์และพระสาวกจึงไม่อาจดำรงอยู่ได้ แล้วคิดว่าจะยุยงให้อนาถบิณฑิกเศรษฐีเลิกอาราธนาพระศาสดาและเหล่าภิกษุมายังเรือน เพราะเมื่อเศรษฐียากจนลงคงจะฟังตนเองบ้าง จึงไปปรากฏร่างให้อนาถบิณฑิกเศรษฐีได้เห็นที่มุมหนึ่งในห้องนอน แล้วบอกว่าเราคือเทวดาประจำซุ้มประตูที่4ของเรือนมาขอเตือนท่าน มีให้ท่านทุ่มเทบริจาคทรัพย์ในพระศาสนาของพระสมณโคดม ตอนนี้ท่านยากจนลง ภิกษุเหล่านั้นก็ยังมาสู่เรือนของท่านนำทรัพย์กลับไป ขืนทำอย่างนี้ต่อไปท่านจะหมดตัว จงเลิกให้ภิกษุมารับถวายอาหาร และเลิกสนใจในพระพุทธเจ้า แล้วไปตั้งใจค้าขายให้มาก ท่านก็จะกลับร่ำรวยขึ้นเอง เมื่ออนาถบิณฑิกเศรษฐีได้ฟัง ก็กล่าวขับไล่เทวดานั้นว่า การที่ท่านกล่าววาจาเช่นนี้ไม่สมควรนัก จงออกไปจากเรือนของเราเถิด เทวดาพาลนั้นได้ฟังคำของเศรษฐีผู้เป็นโสดาบันอริยสาวกแล้ว ไม่อาจดำรงอยู่ได้ ต้องออกเร่ร่อนไป เทวดาประจำซุ้มจึงไปขอให้เทวดาประจำประตูเมือง ช่วยให้ไปขอร้องให้ท่านเศรษฐียกโทษให้ เพื่อตนจะได้กลับไปประจำซุ้มที่เดิม แต่เทวดาประจำประตูเมืองกล่าวว่า ท่านกล่าวคำไม่สมควร ข้าพเจ้าไม่สามารถช่วยเหลือท่านได้ ต่อจากนั้นเทวดาประจำซุ้มไปขอความช่วยเหลือจากเทวดาอื่นๆ ก็ไม่มีองค์ใดสามารถช่วยเหลือได้ ก็เริ่มคิดหนัก เพราะถ้าต้องเร่ร่อนไม่มีที่อยู่แบบนี้ เท่ากับเป็นเจ้าไม่มีศาล จึงขึ้นไปเฝ้าท้าวสักกะเทวราช ขอให้พระองค์ช่วยเหลือ ท้าวสักกะเทวราชจึงให้เทวดาพานนั้นไปตามทรัพย์ที่เหล่าพ่อค้ายืมไปจากท่านเศรษฐี และกู้ทรัพย์สินที่จมน้ำให้กลับมากองยังห้องเก็บสมบัติในบ้าน แล้วก็ขอขมาโทษ เทวดาซุ้มประตูก็ปฏิบัติตาม และกล่าวกับอนาถบิณฑิกะเศรษฐีว่า ข้าพเจ้าได้เห็นผิดในวาจาที่ข้าพเจ้าได้เคยกล่าวไป จึงทำทัณฑกรรมโดยการรวบรวมทรัพย์ที่ท่านสูญไป มาไว้ในห้องเก็บสมบัติแล้ว ขอให้ท่านจงยกโทษ และให้เรากลับมาประจำยังซุ้มประตูเดิมเถิด อนาถบิณฑิกะเศรษฐีเมื่อเห็นเทวดานั้นสำนึกแล้วจึงบอกว่า ถ้าจะให้ยกโทษ ท่านจงไปขอโทษในสำนักของพระพุทธองค์เถิด จากนั้นเศรษฐีก็นำเทวดาพานไปเฝ้าพระพุทธองค์ เทวดานั้นก็กราบทูลขอขมาขอให้พระพุทธเจ้างดโทษ พระพุทธเจ้าก็ทรงยกโทษให้ แล้วกล่าวสอนธรรมแก่เทวดาว่า คนที่ทำบาปในโลกนี้ เขาย่อมเห็นบาปว่าเป็นสิ่งดี ตราบเท่าที่บาปยังไม่ให้ผล แต่เมื่อบาปนั้นให้ผล เขาย่อมเห็นบาปว่าเป็นความชั่วแท้ ส่วนผู้ทำกรรมดี อาจเห็นความดีว่าเป็นความไม่ดี ตราบเท่าที่กรรมดียังไม่ให้ผล แต่เมื่อกรรมดีให้ผล เขาย่อมเห็นกรรมดีว่าดีจริง เทวดานั้นได้พิจารณาธรรมแล้วบรรลุโสดาบัน กลายเป็นเทวดาที่มีสัมมาทิฏฐิ เมื่อท่านเศรษฐีกลับมาร่ำรวยยิ่งกว่าเดิมแล้ว เพราะเทวดาทำคุณไถ่โทษ เสียงล่ำลือในบุญบารมีของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ได้แพร่สะพัดออกไป พราหมณ์คนหนึ่งมีวิชารอบรู้เรื่องสิริจึงคิดว่าการที่ท่านเศรษฐียากจนแล้วกลับมาร่ำรวยอีก ต้องเป็นคนที่มีสิริอยู่กับตนแน่ ถ้าเราได้ครอบครองสิรินั้น ต้องกลายเป็นคนที่มีทรัพย์มหาศาล เราต้องทำเป็นไปเยี่ยมเยียน แล้วนำสิรินั้นมาเป็นของเราดีกว่า พราหมณ์จึงเดินทางไปยังเรือนของท่านเศรษฐี และได้รับการต้อนรับเป็นอันดี ท่านเศรษฐีก็กล่าวว่า ท่านมาหากระผม มีเรื่องอะไรให้กระผมช่วยหรือขอรับ พราหมณ์ก็มองดูไปทั่วเรือน ได้พบว่าสิริได้ไปอยู่ที่บนไก่ตัวหนึ่ง จึงกล่าวขอไก่ด้วยแต่งเรื่องไปว่า ข้าพเจ้าได้สอนมนต์แก่พวกมานพ500 คน แต่พวกเราลำบาก เพราะมีไก่ตัวหนึ่ง ขันไม่เป็นเวลา ทำให้พวกเราตื่นช้าบ้าง เร็วบ้าง จึงอยากจะขอไก่สีขาวตัวนี้ ขอท่านได้โปรดยกให้ข้าพเจ้าเถิด พอเศรษฐีพูดว่า กระผมให้แก่ท่าน ท่านจงจับมันไปเถิด ทันใดนั้น สิริก็ย้ายจากไก่ไปอยู่ที่แก้วมณี ซึ่งเป็นเครื่องประดับที่วางอยู่บนหัวเตียง พราหมณ์เห็นแล้ว เอ่ยปากขอแก้วมณี พอเศรษฐีพูดว่ากระผมยกให้ท่าน แล้วสิริก็ย้ายไปอยู่ที่ไม้เท้าใกล้หัวเตียง พราหมณ์เอ่ยปากขออีก เศรษฐีพูดว่ากระผมยกให้ท่าน จากนั้นสิริก็ย้ายไปอยู่ที่ศีรษะของนางบุญลักษณเทวีผู้เป็นภรรยาเศรษฐี คราวนี้พราหมณ์ก็ไม่กล้าขอ ด้วยความละอายใจ จึงตัดสินใจเล่าความจริงว่า ตนมาเยี่ยมครั้งนี้ก็เพื่อหาโอกาสขโมยสิริไปเป็นของตน จะได้มีทรัพย์มากมายบ้าง แต่สุดท้ายก็ไม่อาจจะขโมยไปได้ จากนั้นพราหมณ์ก็ลาท่านเศรษฐีกลับไป ครั้งหนึ่ง อนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้ปรารภว่า กาละบุตรชายของท่านนั้นมีศรัทธานับถือพระพุทธศาสนาอยู่ก็จริง แต่ก็ไม่ชอบที่จะฟังธรรมหรือไปเฝ้าพระพุทธองค์สักเท่าไหร่ เมื่อท่านเศรษฐีชักชวนให้ไป ก็มักบ่ายเบี่ยงด้วยถือทิฏฐิมานะอยู่เสมอ ถ้าปล่อยไว้เช่นนี้ คงจะไม่พ้นอบายภูมิเป็นแน่ ท่านเศรษฐีจึงออกอุบายโดยบอกกับกาละว่า กาละลูกอยากได้เงิน100กหาปณะไหม ถ้าอยากได้ วันพระนี้ลูกจงถือศีลและเข้าวัดฟังธรรม แล้วพ่อจะให้ กาละได้ฟังก็หูผึ่งเลยค่ะ รีบรับปากบิดา โดยคิดว่าแค่ไปฟังธรรมแป๊บเดียวจะได้เงินไปเที่ยวตั้ง100 เมื่อไปถึงพระวิหาร กาละก็ไม่ได้สนใจฟังธรรม เพียงแต่ไปนั่งนั่งนอนนอนเล่น ในใจคิดถึงแต่เงินที่จะได้เท่านั้น เมื่อฟังจบก็ไปขอรับเงินจากบิดาที่เรือน ท่านเศรษฐีพิจารณาดูบุตรชายสักครู่ แล้วก็ให้เงินนั้นไป กาละเมื่อได้เงินก็ดีใจมาก เตรียมจะออกไปเที่ยว แต่อนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็กล่าวอีกว่า กาละลูกอยากจะได้เงิน 1,000 กหาปณะไหม กาละก็ชะงัก แล้วถามบิดาว่า อยากได้สิท่านพ่อ อยากให้ลูกทำอะไร ท่านเศรษฐีก็กล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นลูกจงไปนั่งฟังธรรมเบื้องพระพักตร์พระพุทธองค์ แล้วจดจำธรรมมาสักหนึ่งบท เล่าให้พ่อฟัง กาละก็ตกลงและคิดในใจว่า แม้เงินหาได้ง่ายโดยแท้ วันรุ่งขึ้น กาละจึงกลับไปที่พระวิหารอีกครั้ง เพื่อจดจำธรรมจากพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงหยั่งรู้ด้วยปรีชาญาณว่ากาละมานั่งฟังด้วยจุดประสงค์ใด จึงบันดาลให้กาละจดจำธรรมใดๆไม่ได้เลย ทำให้กาละนั่งฟังต่อไปเรื่อยๆเพื่อจดจำธรรมนั้นต่อ เมื่อกาละได้ตั้งใจฟังธรรมอย่างดี และได้พิจารณาธรรมที่พระพุทธองค์เทศนา ก็เข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง วันต่อมาจึงอาราธนาพระพุทธองค์พร้อมเหล่าภิกษุมายังเรือนของตนเพื่อรับภัตตาหาร ท่านเศรษฐีได้เห็นดังนั้น รู้สึกยินดีในสิ่งที่บุตรชายได้ทำ เมื่อถวายภัตตาหารแก่พระพุทธองค์และเหล่าภิกษุเรียบร้อยแล้ว ท่านเศรษฐีจึงหยิบเงิน 1,000 กหาปณะให้บุตรชาย กาละนั้นเมื่อบิดาหยิบเงินค่าจ้างให้ต่อหน้าพระพุทธองค์ก็ละอายใจ จึงรีบบอกปัดบิดาไปว่าลูกไม่ต้องการแล้วขอรับ ท่านเศรษฐีได้ทูลพระพุทธองค์ว่า วันนี้ข้าพระองค์ชอบใจในประพฤติของบุตรชายยิ่งนักให้เงินถึง 1,000 กหาปณะแต่ก็ไม่รับเหมือนทุกครั้ง พระพุทธองค์จึงตรัสว่า ท่านเศรษฐี บุตรชายของท่านได้ทรัพย์ที่ประเสริฐกว่าสมบัติใดๆแล้ว ทรัพย์นั้นคือโสดาปัตติผล ผู้ถึงซึ่งกระแสแห่งธรรม หรือพระนิพพานเป็นผู้แน่นอนว่าจะได้เป็นพระอรหันต์ท่านเศรษฐีได้ฟังก็ยิ่งปลื้มปรีติเป็นอันมาก เป็นอันว่าอุบายของท่านเศรษฐีที่จะชักจูงบุตรชายให้เข้าวัดฟังธรรมได้ผลดีอย่างคาดไม่ถึงเลยล่ะค่ะ กิจการค้าขายของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็กลับมาเป็นไปได้ด้วยดี ท่านเศรษฐีมักจะได้รับเชิญจากชาวเมืองไปร่วมงาน หรือมีงานกิจธุระต่างๆมากมายอยู่เสมอ จึงได้มอบหมายให้ลูกสาวคนโต คือนางมหาสุภัทธา เป็นผู้ดูแลการถวายทานแก่เหล่าภิกษุในเรือนแทนตน จนนางบรรลุโสดาบัน ต่อมานางมหาสุภัทธาก็ได้แต่งงานแยกไปอยู่ยังเรือนสามี อนาถบิณฑิกะเศรษฐีจึงมอบหมายให้กับนางจุลสุภัทธาลูกสาวคนรอง เป็นผู้ดูแลการถวายทานเหล่าภิกษุในเรือนแทน จนนางบรรลุโสดาบัน แล้วต่อมานางจุลสุภัทธาก็ได้แต่งงานไปอยู่ยังเรือนสามีเช่นกัน ท่านเศรษฐีจึงมอบหมายหน้าที่ไปให้นางสุมนาเทวี ลูกสาวคนเล็ก ซึ่งนางสุมนาก็ได้เป็นผู้ดูแลการถวายทานแด่เหล่าภิกษุสงฆ์เป็นอย่างดี แต่กาลเวลาต่อมา นางสุมนาเทวีได้ล้มป่วยลง อนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้เสาะหาหมอมารักษานางสุมนาเทวี แต่ก็ไม่ดีขึ้น ท่านเศรษฐีซึ่งเฝ้าอยู่ข้างเตียง จึงถามบุตรสาวคนเล็กไปว่า สุมนาลูกรัก เจ้าเป็นอย่างไร แต่สุมนาเทวีกลับตอบว่า เป็นอย่างไรเล่าน้องชาย ท่านเศรษฐีคิดว่าบุตรสาวคนเล็กป่วยหนักจนเพ้อ จึงพูดด้วยความเวทนาว่า เจ้าเพ้อหนักเสียแล้ว นางสุมนาเทวีก็กล่าวว่า ไม่ได้เพ้อน้องชาย ท่านเศรษฐีกล่าวต่อไปว่า หรือเจ้ากลัว นางสุมนาเทวีตอบกลับว่า ไม่ได้กลัวน้องชาย นางสุมนากล่าวจบก็สิ้นใจอย่างสงบ ถึงแม้อนาถบิณฑิกะเศรษฐีจะบรรลุโสดาบัน แต่ก็อดเศร้าเสียใจไม่ได้ ได้แต่เดินอย่างเหม่อลอย ร้องไห้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ยังเชตวันมหาวิหาร เมื่อพระพุทธองค์ทรงเห็นอาการท่านเศรษฐีเป็นเช่นนั้น จึงตรัสว่า เหตุใดท่านจึงเศร้าโศกเช่นนั้น ท่านเศรษฐี อนาถบิณฑิกเศรษฐีก็กราบทูลด้วยน้ำตานองหน้าให้ทรงทราบ แล้วกล่าวต่อไปว่า ก่อนสิ้นลมบุตรของข้าพระพุทธเจ้าเพ้อเสียแล้ว ถึงเรียกข้าพระพุทธเจ้าว่าน้องชายถึง3 ครั้ง พระพุทธองค์จึงตรัสว่านางไม่ได้เพ้อ ท่านเป็นน้องชายจริงๆ เมื่อทรงเห็นอนาถบิณฑิกเศรษฐีทำท่างุนงง จึงตรัสต่อไปว่า ถึงท่านจะบรรลุโสดาบัน แต่บุตรสาวคนเล็กของท่านบรรลุโสดาบันและสกทาคามีเป็นลำดับ นางจึงสูงกว่าท่านในทางมรรคผล เมื่อได้ฟังดังนั้น ท่านเศรษฐีก็ได้เข้าใจโดยตลอด คลายความเศร้าโศกลง แล้วได้กราบทูลถามว่า ตอนนี้นางไปบังเกิดที่ใด พระพุทธองค์ตรัสว่านางไปเกิดยังสวรรค์ชั้นดุสิต ท่านเศรษฐีก็รับฟังด้วยความปิติ ครั้งหนึ่ง อนาถบิณฑิกเศรษฐีได้ล้มป่วยลง จึงได้ให้คนไปนิมนต์พระสารีบุตรมายังเรือนของตน ในครั้งนั้น พระอานนท์ก็ได้ติดตามพระสารีบุตรมาด้วย เมื่อมาถึงพระสารีบุตรได้ไต่ถามอาการของท่านเศรษฐี ท่านเศรษฐีจึงกล่าวว่า อาการของข้าพเจ้าเต็มไปด้วยทุกขเวทนาอย่างกล้าแข็ง โดยไม่มีท่าทีจะลดลง ขอพระคุณเจ้าโปรดแสดงธรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด พระสารีบุตรจึงแสดงธรรม เมื่อพระสารีบุตรแสดงธรรมจบ ท่านเศรษฐีได้สำรวมจิตพิจารณาถึงธรรมนั้น ทุกขเวทนาก็ระงับลง จนสามารถถวายภัตตาหารแก่พระเถระทั้งสองด้วยมือของตนเอง ในกาลต่อมาสังขารเป็นสิ่งไม่เที่ยง ความเจ็บป่วยได้มาเยือนอนาถบิณฑิกเศรษฐีอีกครั้ง จึงได้ส่งคนไปกราบทูลพระพุทธองค์ ขออาราธนาพระสารีบุตรมาแสดงธรรม โดยมีพระอานนท์เป็นผู้ติดตามอีกครั้ง เมื่อพระสารีบุตรมาถึง อนาถบิณฑิกเศรษฐีกล่าวว่า การเจ็บไข้ครั้งนี้ หนักหนานัก เห็นทีจะไม่ไหวจริงๆขอรับ พระสารีบุตรจึงแสดงธรรมแก่ท่านเศรษฐี ไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นในตัณหา มานะ ทิฏฐิว่าตนเองเป็นนั่นเป็นนี่ ทุกสิ่งในโลกมิใช่ของเรา ไม่เที่ยงแท้แน่นอน เมื่อเทศนาจบ ท่านเศรษฐีได้ฟังก็น้ำตาไหลพราก และกล่าวแก่พระเถระว่า ข้าไม่เคยฟังธรรมมีคาถาเช่นนี้เลยขอรับ ถึงแม้จะนั่งใกล้พระพุทธองค์และเหล่าภิกษุ พระสารีบุตรจึงกล่าวว่าธรรมมีคาถาเช่นนี้ ย่อมไม่แสดงแก่คฤหัสถ์แต่จะแสดงแก่เพศบรรพชิตเท่านั้น ท่านเศรษฐีจึงกล่าวว่าถ้าอย่างนั้น ขอท่านจงแสดงธรรมมีคาถาแก่พวกคฤหัสถ์ที่นุ่งขาวห่มขาวบ้างเถิด เพราะจะต้องมีผู้ที่สามารถเข้าใจธรรมชั้นสูงเช่นนี้ได้แน่นอน หลังจากที่พระเถระทั้งสองได้เดินทางกลับไปไม่นาน อนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ถึงแก่กรรม และได้ไปเกิดยังสวรรค์ชั้นดุสิตค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวของอนาถบิณฑิกเศรษฐี ก็เป็นเรื่องราวที่เรารวบรวมมาเล่าให้ฟังกัน หากมีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ และทุกท่านสามารถดูข้อมูลอ้างอิงเพิ่มเติมจากคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เทพเทพ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ